ไปพี่น้อง เอฟ ซี ไปกันต่อนะคะ เดินตามก็มาค่ะ เอฟ ซี ลุงป้าทุกท่านนะคะ เราอยู่ห่างๆแบบห่วงๆมาฮอดมาถึงละเด้อ วัดรอยพุทธบาทภูมโนรมมุกดาหารนะคะ เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ นั่งพัก แล้วก็ถ่ายวิวได้นะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยพระประธานก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ คือท่านแบบองค์ใหญ่มากและอยู่สูงนะคะ อยู่บนยอดเขา ฉะนั้นทุก มุมนะคะ เดินก็จะเห็น เดี๋ยวจะไปที่ องค์พญานาคนะคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวก็หา ปัจจัยก่อนนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ เขาเรียกอะไรนะ แล้วแต่ จิตศรัทธาเนาะ มันก็ผ่านเข้าไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะ สาธุด้วยกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี การทำบุญนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องทำเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วได้บุญเยอะนะคะ ไม่จำเป็นเนาะ ก็คือเท่าที่กำลังเรามีนะคะ ใจเราต่างหากนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ลงไปแล้วค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือ เป็นระฆัง เป็นระฆังนะคะ จริงๆแล้วเขาให้ตีนะคะ ตีเนี่ยค่ะตรงเป็นตรงทางเข้านะคะ รอบๆบริเวณค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวก็ให้ดูนะคะ ใครจะมาเที่ยวมาได้นะ มีสถานที่ร่มรื่น ต้นไม้นะคะ ปลูกเนี่ยค่ะ ทางเดินก็ คือดูดีนะคะ มีระฆังรอบเหมือนประดับนะคะ แต่คือถ้าจะตีก็ดังนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเดินไปตามทางนะคะ ที่จะเห็นตระหง่านอยู่ตรงนั้น คือ ปู่พญานาคนะคะอ่าก็ยังไม่ทราบชื่อท่าน <laughs> มามาหลายครั้งแล้วพี่น้องแต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทางเดินหรือว่าอะไรก็ถือว่าโอเคนะคะ อยู่ในเขา แต่ว่าทางเดินสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปลอด ท้องพญานาคนะคะ รู้สึกจะมีหลายช่วงอยู่เนาะทำบุญนะคะ วันนี้นอกจากพาย่าอุ้มขอนไม้มาท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับมาทำบุญไปในตัวค่ะ อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดมุกดาหารอยู่นะคะ พี่น้อง ใครที่อยู่ในคลิปเห็นคลิปนี้อยากมาเที่ยวเรียนเชิญได้เลยนะคะ ห่างจากตัวเมืองมุกดาหารอ่าน่าจะประมาณออกมาทางหอแก้วนะคะ ที่จะไปกับอำเภอนาตาลไม่กี่กิโลหรอกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะอยู่ในภูเขานะคะ นี่เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะก็ยังดูดีอยู่นะคะ แบบเรียกอะไรนะชุ่มชื้นนะ วันนี้อากาศก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมีบางช่วงบางตอนที่แดดร้อนแล้วก็มีร่มด้วยนะคะ จะเป็นหินนะคะ เนื่องจากว่าวัดนี้ตั้งอยู่บนภูเขานะคะพี่น้อง เอ่อพี่น้องคงจะเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นเชือกแดงๆเนี่ยค่ะ อยู่ตามต้นไม้นะ พอเราเข้าไปถึงตรงนั้นนะคะ ก็คือเขาจะให้เขียนชื่อนามสกุล เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เหมือน เหมือนทำ อ่าจะเรียกอะไรอ่ะเป็นสะเดาะเคราะห์อะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้อง แล้วก็มาผูกไว้ตามต้นไม้นะคะ เป็นความเชื่อว่า จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภอะไรประมาณนี้นะคะ คือแต่ละคนเนี่ยค่ะดูสิคนที่เขามาท่องเที่ยวนะคะ ที่ผูกไว้ทั้งหมดนี่นี่คือจำนวนคนที่เข้ามานะคะ พี่น้องหมายถึงว่าจำนวนคนที่เข้ามาท่องเที่ยวก็ก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ผูกอยู่เนี่ยค่ะ ฉะนั้นจะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งสองข้างทางแล้วก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะโน่นนะคะ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ก็ยิ่งแบบเห็นเยอะนะคะ อ่าอันนี้เป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะเป็นธรรมชาติแล้วก็เขาเรียกอะไรนะเนี่ย <laughs> อ่าร่มเย็นนะคะ เป็นป่าไผ่เนี่ยเข้ามาแล้วก็จะเป็นทางเดินนะคะโอ้เย็นดีพี่น้องเอ้ยเข้ามาตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะพาเดินลอดไปนี่ซะเลย <laughs> ได้บรรยากาศดีๆนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ วันนี้เนื่องจากเป็นวันทำการก็คือ นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนที่จะเข้ามาตรงนี้ค่อนข้างจะน้อยนะคะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โห เกือบเหยียบกันนะพี่น้องแล้วก็แบบว่าต้องรอคิวนะคะพี่น้องเนี่ยผูกไปตามต้นอันนี้เขาเรียกต้นรังเนาะต้นรังนะคะผูกไปตามต้น ต้นติ้วนะพี่น้องต้นติ้วบ้านเฮานะ ในชื่อก็คงลบหมดแล้วฉะนั้นจำนวนคนที่มานี่โอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะคะมีมีทุกซอกทุกมุม <laughs> ทุกไอ้นี่เลยนะคะพี่น้องมีทั้งต่ำทั้งสูงทั้งเตี้ยค่ะ เออ เนี่ยจริงๆแล้วถ้าฝนตกแรงนะคะพี่น้องน้ำจะไหลเนี่ยคงจะดีมากเลยนะบรรยากาศเนี่ยเหลือตองลองแตงแรง <laughs> เหลือตองลองแตงแรงพี่น้องคือมันแรงนะคะมันเพิ่งตกได้สองวัน ตกลงมาน้ำก็แบบซึมไปหมดเลยนะคะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวก็พาพาเดินเข้ามาต่อนะคะเข้ามาตรงลานเนี่ยก็จะมีเนี่ยค่ะ มี พญาเต่าหินนะคะเสี่ยงโชคลาภค่ะ เดี๋ยวนะก็ขอถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะคะขออนุญาตก่อนนะรู้สึกจะดุยๆมากต้องถามก่อน โทษนะคะขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปได้ไหมคะอ๋อ อนุญาตนะคะให้ถ่ายเป็นคลิปได้นะคะโอเคเดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาร่วมทำบุญด้วยนะคะโอเคค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ก็จะเป็น เป็น เต่าพญาหินเสี่ยงโชคนะคะเนี่ยค่ะ เต่าพญาหินเออเหมือนก็จะเป็นความเชื่อเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะคะนั่นค่ะผ้าที่ผูกเนี่ยนะคะโอ้แบบเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเข้ามานะคะก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ ทำเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนคือเขาจะเตรียมไว้ให้นะคะเตรียมไว้ให้ในขันบูชา ที่เรา จะได้ไปนะคะก็คือจะมี บ้านข่อยเอิ้นขันหมักเบงนะพี่น้อง <laughs> แล้วก็จะมีธูปนะแล้วก็รวมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะผ้าแดงๆเพื่อให้ไปเขียนชื่อสะเดาะเคราะห์นะคะ ชื่อก็คือ ใบแดงๆนี้สามารถที่จะเขียนได้ก็คือตัวเราเองพี่น้องครอบครัวนะคะเขียนแล้วก็เอามาแขวนอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่พี่น้องคนไหนหรือ สาธุชนนักท่องเที่ยวคนไหนสนใจเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ จะเป็นรายชื่ออยู่เนาะ ไม่ไม่เอาดีกว่านะคะอันนี้ถือว่ายังใหม่เนาะเดี๋ยวไว้กอเขียนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเพียงแต่ว่ามาผูกประมาณนี้ค่ะเป็นการเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ในสิ่งชั่วร้ายนะคะ แล้วก็ต่อเติมพลังชีวิตให้กับตัวเองค่ะ เดินมาต่อนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ เอาใจร่มๆเลยวันนี้ <laughs> ใจร่มๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็โอ้โหนี่เต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยเข้ามาตรงนี้ลมเย็นดีมากเลยค่ะ เนี่ยก็เดี๋ยวจะให้เห็นนะคะเห็นไหมคะพี่น้องก็พยายามจะถ่าย ท่าน พญานาคนะคะเนี่ย องค์ใหญ่แล้วก็สูงสวยมากนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สาธุสาธุสาธุนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จก็จะมี ไหว้ด้วยนะคะพี่น้องซึ่งเขาก็จะจัดสถานที่ไว้ให้ เนี่ยค่ะ อ๋อเดี๋ยวก็ให้อ่านนะคะ อ๋อพญานาคมีชื่อว่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ พญาศรีมุกดามหามุนี นีละปะนาคานะคะนคราชนะคะ ตัวหนังสือคงจะเขาเรียกอะไรเนี่ยพอโดน มันคงหลุดหน่อยนะคะพี่น้องแต่อ่านประมาณนี้นะคะพญาศรีมุกดามหามุนีนีละปะนาคราชนะคะนาคราชนะคะ เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวให้เห็นดูหลายๆอ่า หลายๆเขาเรียกอะไรหลายมุมนะคะพี่น้องเดี๋ยวดูด้วยกันนะ คะ เนี่ยค่ะ ดูด้วยกันนะคะ มาถึงที่แล้วใครจะมาท่องเที่ยวมาได้นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ของนี่ตีได้นะพี่น้อง ตีเพื่อ ตีเพื่อเอาโชคเอาชัยนะคะ เนี่ย สามารถที่จะตีได้นะคะ อันนี้คือส่วนหางนะคะ หางแล้วก็เลื้อยขึ้นมาสวยไหมคะ จะเรียกเป็นขั้นเป็นขั้นเนาะ เป็นช่วงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วที่น่าทึ่งนะคะ ดูไปด้วยกันพี่น้อง ดูสิดูไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่น่าทึ่งนะคะ เห็นนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ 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 ที่น่าทึ่งนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ตัวแกกอเองก็ รู้สึก ก็ไม่เห็น เดี๋ยวนะ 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 อ่า เนี่ยค่ะ เห็นองค์ องค์พระ องค์พระประธานไหมคะพี่น้อง เดี๋ยวนะ เนื่องจากว่ากออยู่ตรงแดดและมองโทรศัพท์ไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี เอาโอเค เนี่ยค่ะ เห็นเนาะ เห็นเนาะ พระประธานนะคะ เนาเนาเอากอก็เนื่องจากว่าอยู่ในแดดนะคะ เนี่ยค่ะ เมฆกำลังเคลื่อน ผ่านนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เป็น วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยนะคะ อยู่ห่างกันไม่ไกลนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวก็จะให้ดูหลายๆมุมนะคะ โอเค เดี๋ยวมาด้วยกันค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นช่วงเก็บวิวอยู่นะคะ ยังไม่ถึงกับทำบุญ แล้วเดี๋ยวช่วงทำบุญนะคะ อ่า มันเหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวต้องตั้งกล้องหรือไม่ก็ต้องให้ใครคนใดคนหนึ่งถือกล้องนะนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ รอบๆก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ใคร ผูกไว้ก่อนก็จะแบบว่านาน เขาเรียกอะไรนานนะเนาะ ก็สีก็จะซีดนะคะ พี่น้องเนี่ยบริเวณทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือปากกาเขามีไว้ให้เขียนนะคะ เขียนก็หมายถึงว่าเขียนชื่อ เขียนสกุลญาติพี่น้องเรานะคะ เพื่อมาผูกในผ้าเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเอาบรรยากาศมุมนี้นะคะ เอาหลายๆมุมของอ่าพญานาคท่านนะคะ อันนี้คือ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะให้ลอดนะคะเนี่ยก็จะให้ดูนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ลอดช่องที่หนึ่งเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะที่เขียนว่าจัดทำโดยนายสมเกียรติบุญคงเจริญนี้หมายถึงว่าแผ่นนี้นะคะก็คือได้รับ เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรนะทนายสุเอ่อโทษทีค่ะพูดผิดนะคะโดยนายสมเกียรตินะคะเป็นผู้ ให้แผ่นนี้มานะเขาก็เหมือนกับให้เขาเรียกอะไรนะ เป็น ชื่อ พูดไม่ถูกบางทีพี่น้อง <laughs> ก็เป็นนะว่าเจ้าของแผ่นแล้วกันนะง่ายๆนะพี่น้องเนี่ยค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวก็จะลอดละ <laughs> ลอดด้วยกันพี่น้องลอดเอาบุญนะคะ นี่ค่ะสวยไหมคะพี่น้องสวยไหม สวยไหมคะ สวยไหมคะพี่น้อง <laughs> สวยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี โอเคค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าเราก็ทำตามกฎอย่างที่ว่านั่นแหละเนาะพี่น้องวันนี้เสียงก็ไม่ดีนะคะพี่น้องเหมือนกับก็เจ็บคอนะคะ <coughs> ไม่ใช่โควิดนะคะ <laughs> ไม่ใช่โควิดค่ะพี่น้องมั่นใจได้เลยแต่ความที่แบบกินของทอดนะคะ นี่ให้พี่น้องอ่าที่กอแผ่นช้าๆนี่คือหมายถึงว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดื่มด่ำอ่าได้เห็นองค์พญานาคแบบได้เต็มที่นะคะได้ดูความสวยงามของท่านนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวลอดไปด้วยกันนะคะ ลอดช่องที่หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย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 ลอดด้วยกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่อยู่ในช่องกอตอนนี้ก็เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ทุกคนได้รับ บุญกุศลนี้ด้วยกันนะคะเนี่ยลอดออกมาแล้วนะคะ ลอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปในส่วนที่สองนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมคะ เอ่อสิ่งเขาเรียกอะไรนะสิ่งประดิษฐานกับธรรมชาติที่ลงตัวนะคะพี่น้องสวยงามมากค่ะ ใครจะแคปภาพแคปไปได้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดินไปนะคะ อืม อ่าบางคนคงจะสงสัยว่าย่าอุ้มกับขอนไม้อยู่ไหนนะคะนั่งคุยโทรศัพท์ค่ะอ่าพอดีมีธุระอ่ามีโทรศัพท์โทรมานะคะแล้วก็นั่งอัพคลิปนะคะก็ก็เลยเดินมาก่อนนะคะเดี๋ยวมาลอดช่องที่สองกันค่ะพี่น้องทุกท่านร่วมลอดด้วยกันนะคะช่องที่สองเพื่อปกปักรักษา จากภัยพานนะคะ ลอดมาเลยค่ะพี่น้อง อู้ลอดมาแล้วลอดมาแล้วลอดมาแล้ว <laughs> ลอดแล้วก็เดินต่อนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ มาทำบุญวันนี้ก็ได้ทั้งหมดพี่น้อง เอฟ ซี ได้ด้วยกันทุกคนนะคะ ได้ด้วยกันทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวมาลอดช่องที่สามกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ช่องที่สามเพื่ออยู่ทิพย์วิมานแดนสุขีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้ได้ทั้งหมดนะ เนี่ย เดินและลอดมาแล้วพี่น้องลอดมาแล้ว ลอดเสร็จก็จะไปช่องที่สี่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเมื่อตะกี้ที่เราลอดออกมาค่ะพี่น้อง เนี่ยลำตัว ท่าน พญานาคสีมุกดาสวยมากเลยนะคะพี่น้อง สวยมากๆเลย ใครจะมามาได้นะคะพี่น้องมาท่องเที่ยวนะมาที่มุกดาหารถ้าใครไม่มาถึงวัดเขามโนรม ก็แสดงว่าไม่ถึงมุกดาหารนะคะ เนี่ยค่ะเป็นธรรมชาติที่ลงตัวนะคะพี่น้องเห็นไหม ท่านพญานาคอยู่ตรงนี้แล้วก็พระประธานอยู่ตรงโน้นยอดเขานะคะ ไปด้วยกัน ลอดช่องที่ห้านะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ลอดช่องที่ห้านะคะ ลอดช่องที่ห้ากันค่ะ ลอดช่องที่ห้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพื่อความโชคดีมั่งมีแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอ่ะลอดด้วยกันค่ะพี่น้อง รับความโชคดีมีชัยนะคะ พอลอดออกมาเสร็จนะคะก็ยิ่งไกลเข้ามาเนาะไกลแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย สวยไหมคะพี่น้อง สวยไหมคะ สวยเนาะ สวยมากๆเลยอะ รู้สึกมีพลังรู้สึก รู้สึกขลังรู้สึก เอ่อเขาเรียกอะไรอะรู้สึกมีพลังอะพี่น้องพลังในตัวนะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยทุกสัดส่วนสรีระของอองค์ท่านนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ไปต่อส่วนที่ห้านะคะ มาลอดด้วยกันค่ะพี่น้องลอดด้วยกันลอดด้วยกัน ช่องที่ห้าเพื่อมีพลังใหม่ไร้โรคานะคะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะทุกช่องที่ลอดมาก็ขอให้เป็นดั่ง ที่ ท่านให้ไว้นะคะ ช่องที่ห้าก็คือไร้โรคไร้โรคานะคะขอให้มีแต่สิ่งโชคดีมี แต่โชคชัยมีแต่ความสุขนะคะอันนี้พอลอดมาช่องที่ห้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี ขออนุญาตถ่ายติดได้ไหมคะขอบคุณมากค่ะเนี่ยค่ะคือทุกคนที่ลอดช่องก็จะพนมมือนะคะเหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานในตัวนะคะอพอมองไปข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยค่ะส่วนหางแล้วก็ฝั่งลาวด้วยนะคะ ก็เลยมายืน เรียกเลย บัง <laughs> บังทางเดินเลยนะคะไปกันต่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็จะไปส่วนที่หกนะคะ เนี่ยค่ะมาแล้วมาแล้ว ลอดช่องนะคะเขาก็จะให้ดูทุกสัดส่วนนะคะพี่น้อง อันนี้คือส่วนที่ห้า มาแล้วลอดส่วนที่ห้ามาแล้วนะคะ ทึ่งไหมคะพี่น้อง พี่น้องดูดีๆนะ มีเมฆไหลผ่านด้วยนะคะ อืม สวยมากค่ะ สวยมากนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ลงตัวนะคะ เห็นไหมจะมีนักท่องเที่ยวมานะคะ เขาเรียกอะไรเชื่อและศรัทธาน่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาเดินก็พนมมือสาธุนะคะ นั่นคือหมายถึงว่าเขาเชื่อ ไม่ได้หมายถึงเหมือนบางคนบางกลุ่มคิดนะคะ คิดเขาเรียกอะไรนะ คิดว่า อ่า ก็ เอาเป็นว่าเขาไม่พูดดีกว่าเนาะ เป็นลักษณะปูนลักษณะอะไรไปประมาณนั้นนะคะ อย่างที่บอกนะในช่องก็ก็ไม่พูดดีกว่า ก็เอาแต่สิ่งดีๆดีกว่านะคะ พี่น้อง เราช่องที่หกนะคะ เพื่อให้หน้าที่การงานรุ่งเรืองนะคะ ใครที่ทำการทำงานไม่ว่าจะค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ลุล่วงไปด้วยดีนะ รอดไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาช่องที่เจ็ดกันค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ดูดิ เป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวมากๆเลย เออ <laughs> ดูด้วยกันนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราช่องที่เจ็ดกันนะคะ เพื่อเงิน เนืองนองทองไหลมานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขอให้ได้รับคำอวยพรนี้ทุกๆท่านที่อยู่ในช่องนี้ด้วยนะคะ หลุดมาแล้วนะคะ ก็จะมาตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ก็ยังเห็นพระประธานอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือครบจุดหมดแล้วนะคะ นี่อยู่ใกล้ๆค่ะ แต่ว่าสี สีสวยมากแบบตัวองค์ท่านนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี พามาชมพญานาคนะคะ เนี่ย พญานาคท่านก็จะมี คำกล่าวบูชาพญานาคศรีมุกดามหามุนี นีละ ปาน นาคราชนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ พี่น้อง วัดรอยพุทธบาทภูมิมโนรม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ คำอธิษฐานก็จะอยู่ในนี้เนาะ ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจถึงองค์พญานาคราช แล้วกล่าวคำบูชานี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ที่ทำไว้ให้ อาสา พุทธศาสนิกชนหรือผู้ที่มีความเลื่อมใสนะคะ จริงๆที่เดินทางมาตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ที่ยังไม่ได้ปิดโควิดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นพี่น้อง อ่า เขาเรียกอะไรนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าเมืองมุกดาหารเป็นเมืองท่าด่านเนาะ ใกล้กับเมืองลาว ลาวเขาก็จะต่อไปที่เวียดนามนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเป็นซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องลาวแล้วก็เวียดนามที่เข้ามานะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอื่นๆ ก็คือมาจากกรุงเทพก็หมายถึงนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ที่เข้ามาก่อนหน้านั้น แต่ณตอนนี้ก็คือจะเป็น ลาวซะส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าโควิดมันเพิ่งซาเนาะ แล้วก็หมายกำหนดการหรือว่าการเปิด การเดินทางข้ามไปข้ามมานะคะพี่น้องก็ขอบอกไว้ก่อนมามุกดาหารน่ะคือถ้าเราไม่ข้ามไปลาวน่ะ ฉีดวัคซีน เข็มสองเข็มได้อยู่นะคะในประเทศไทยไปไหนมาไหนก็ได้นะคะแต่พูดถึงว่าถ้าเราจะข้ามไปลาวนะ ก็คือ ต้องสามเข็มนะคะ อย่างน้อยนะวัคซีนต้องสามเข็มค่ะ คือถ้าสามเข็มแล้วคุณสามารถที่จะทำ buddy pass ผ่านไปที่ลาสเวกัสหรือไปที่สวรรณเขตได้เลยนะคะพี่น้อง โอเคค่ะคลิปนี้เก็บไว้ให้พี่น้องดูแค่นี้นะคะเดี๋ยวก็จะไปอ่าเขาเรียกอะไรนะ ไป เอ่อเนี่ยค่ะไป ซื้อสังฆทานอย่าเรียกว่าซื้อเลยนะคะเป็นว่าเราเราเราทำบุญเนาะ ไม่ใช่สังฆทานเรียกอะไรอีกอ่ะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะเครื่องนมัสการเนี่ยค่ะท่านจะบอกว่าปัจจัยนะคะจะลงตู้ ด้วยมือท่านเองนะคะทำบุญบูชาตามกำลังศรัทธาอันนี้ก็เนี่ยค่ะเท่าที่เห็นนะคะ เนี่ย ตามกำลังศรัทธานะคะพี่น้อง เดี๋ยวนะเห็นรู้สึกขอนไม้กับเจ้าอุ้มแวบๆอยู่เดี๋ยวขอดูดิอยู่ไหนอะ ไปไหนละ คลิปนี้ก็จะตั้งไว้เป็นพรีเมียมนะคะขอครึ่งชั่วโมงเนาะ หรือก็จำคนผิด <laughs> สงสัยจะจำคนผิดนะพี่น้องเนี่ยค่ะจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะคนก็เริ่มเยอะอยู่นะ จำ จำผิดคนนะคะสงสัยสองคนยังไม่มา นั่งอัพคลิปนะคะโหลดคลิปหรือเขาขึ้นไปพระใหญ่ก็ไม่รู้อะ <laughs> เราสงสัยจะหลงทางกันนะพี่น้อง <laughs> ดูดิหรือจะไปพระใหญ่ตรงนั้นก็ไม่รู้อะ แน่ๆเลยอะเดี๋ยวก็ต้องไปตามก่อนนะคะโอเคค่ะพี่น้องเดินตามด้วยกันนะแล้ว เราจะได้ เขาเรียกอะไรนะ ได้มาทำบุญพร้อมๆกันเนาะ ก็ก็พอช่วงเขานั่ง <laughs> โอ้ยรอดไปทางร่มดีกว่าพี่น้องมาทางนี้ดีกว่าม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 ากับกอจะได้เย็นไงพี่น้อง <laughs> ใจร่มแต่ตัวไม่ร่มด้วยนะคะเพราะว่าโดนแดดเออเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะลอดมานี่นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เหลืออีกหกนาทีค่ะขอเป็นครึ่งชั่วโมงเนาะเป็นคลิปเก็บชั่วโมงนะคะยังไงฝากพี่น้อง เอฟ ซี ลุงป้านะคะ เอฟ ซี ช่องกอชาแนล หรือว่า เอฟ ซี ท่านอื่นๆที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะดูย้อนหลังหรืออะไรดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสนับสนุนช่องเนาะ หรือใครสนใจที่จะซื้อนะคะ ที พี Skin ผลิตภัณฑ์ลุงนะคะโทรเข้าไป ที่บริษัทมนโอม ก็เป็นค่าน้ำค่าขนมให้กอด้วยก็ได้นะคะบอกว่ามาจากช่องกอชาแนลเนาะ <laughs> ยังไงก็เราเป็น เอฟ ซี ลุงป้านะคะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเนาะ ก็ช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ในนามของกอ ชาแนลด้วยค่ะ เดินด้วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะฝนตก ตกแล้วคือเขาเรียกอะไรนะยังยังไม่แรงค่ะพี่น้อง ถ้าฝนตกแรงนี่น้ำจะไหลแล้วมันจะไหลแรงมากและจะสวยนะคะพี่น้อง อืม เผอิญมันได้แค่นี้เนาะแรงปีนี้แรงมากค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นนะคะ